ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแกจะต้องย้ายลงไปอยู่ข้างล่างห้องอย่างฉันจะยกให้จีน
มีมือมีตีนเหมือนกันก็ไปเอาเองสิฉันกำลังทำกับข้าวให้เธอกับแม่ของเธออยู่เนี่ย
แม่คะแม่
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแกจะต้องย้ายลงไปอยู่ข้างล่างห้องอย่างฉันจะยกให้จีน
ได้ยังไงอะคะห้องนี้มันเป็นห้องของหนูนะ ฉันก็เป็นเจ้าของบ้านที่นี่เหมือนกันและฉันก็อยู่ที่นี่มาก่อนด้วย
ก็ฉันอยากได้อะฉันก็ต้องได้สิ
นี่จีน
หยุดนะนี่แกกล้าขึ้นเสียงใส่ลูกฉันเหรอฮะ ฉันสั่งให้แกทำอะไรแกก็ต้องทำไม่งั้นฉันเอาแกตายแน่ ลงมาได้แล้วไปสิ
พีทพีท อีพีท
มีอะไร
ฉันหิวน้ำไปเอาน้ำมาให้หน่อยสิ
มีมือมีตีนเหมือนกันก็ไปเอาเองสิฉันกำลังทำกับข้าวให้เธอกับแม่ของเธออยู่เนี่ย
แม่คะแม่ แม่
มีเรื่องอะไรกัน
อีพีทมันด่าหนูอ่ะ
นี่แกด่าลูกฉันเหรอ
ก็จีนมันเริ่มก่อนอะ แถมยังใช้หนูเหมือนกับเป็นคนใช้อีกอะ
ที่ตามอยู่ทุกวันนี้ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าน้ำหน้าอย่างแกมันก็เป็นได้แค่ขี้ข้า
คุณนาคะที่หนูทำอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะว่าหนูเห็นเป็นครอบครัวด้วยกันนะคะ
แต่ฉันไม่เคยนับคนอย่างแกมาเป็นครอบครัว กลับไปทำงานได้แล้ว
เดี๋ยว สมน้ำหน้าอีขี้ข้า
นี่จ้ะ
ใครอนุญาตให้แกมานั่งร่วมโต๊ะกับฉันไม่ทราบ นู่นที่ของแกคือในครัว ถ้าอยากจะกินก็ไปกินในนั้นไป
ทำไมทำกับหนูแบบนี้ล่ะคะหนูก็คนในครอบครัวนะ
ฉันบอกว่าไม่ใช่ไง น้ำหน้าอย่างแกก็เป็นได้แค่ขี้ข้าเท่านั้นแหละ
ใช่ไปสิ ไม่ไปใช่ไหม ที่อยากกินต่อก็ลงไปเก็บเอานะจ๊ะ คุณแม่คะหนูอยากกินอันนี้ตักให้หน่อย
นี่คุณเป็นใครเนี่ย
ก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ไงอีขี้ข้า
ฉันไม่ใช่ขี้ข้า ฉันคือเจ้าของบ้านหลังนี้
อ้าวบาส
แม่
มาถึงแล้วเหรอลูก
โอ้โหบ้านนี้หลังใหญ่มากเลยนะครับ แล้วนี่มายืนขวางทางอะไรตรงนี้วะ
ไม่ต้องไปคุยกับมันหรอกลูก เข้าบ้านกันเถอะ
ครับ
คุณนาคะ คุณนาจะให้ใครก็ไม่รู้มาอยู่ในบ้านโดยที่ไม่ถามหนูกับพ่อไม่ได้นะคะ
พ่อเธอหลงฉันหัวปักหัวปอมจะกล้าว่าอะไรฉัน และน้ำหน้าอย่างแกก็ไม่ต้องมาสะเออ เข้าบ้านเถอะลูก
ครับ
อ้าวคุณกลับมาแล้วเหรอคะ
กลับมาแล้วครับ ผมไม่อยู่บ้านสามวันเป็นไงบ้างคะ
สบายดีค่ะ พ่อคะ
อ้าวพีท ทำไมลูกอยู่ในสภาพแบบนี้ล่ะคะ
อ๋อพอดีว่าพีทแกอาสาดูแลงานบ้านแทนฉันนะคะ
ลูกพ่อนี่เก่งมากๆเลยนะ
แม่ครับผมหิวว่ามีอะไรกินบ้าง
เออคน คนนี้ใครล่ะครับ
เอ่อ ลูกชายอีกคนของฉันไงคะ พอดีว่าช่วงนี้แกปิดเทอมอะค่ะก็เลยจะมาอยู่ที่นี่สักพัก บาสสวัสดีคุณพ่อสิลูก
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดี ทำตัวตามสบายเลยนะ
ครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ
พ่อคะ หนูมีเรื่องจะคุยด้วย
เออพีทจ๊ะคุณพ่อกลับมาเหนื่อยๆไว้ค่อยคุยทีหลังเนาะ คุณคะไปพักผ่อนกันนะคะ
คุณพ่อคะสวัสดีค่ะ อุ๊ยพี่พีทำงานบ้านอยู่คนเดียวสงสัยจะเหนื่อยแย่เลยเดี๋ยวหนูช่วยนะคะ เป็นไงบ้างล่ะขนาดพ่อแกยังไม่สนใจที่แกพูดเลยสมน้ำหน้า พี่พีทพี่ตบหน้าหนูทำไม
พีท พีททำไมรังแกน้องล่ะลูก
ก็มาเริ่มก่อนอะ
ไม่ใช่นะคะพ่อหนูจะช่วยงานพี่เขาอ่ะพ่อก็เห็นนี่
อีตอแหล
อยู่ต่อหน้าพ่อเนี่ยยังกล้ารังแกน้องอีกเหรอลูก
พ่อก็เอาแต่ฟังคนอื่นอะนี่หนูลูกพ่อนะ
เอ้ย
พ่อไม่เคยทำกับหนูแบบนี้ ตอนที่แม่ยังอยู่ พ่อดูแลหนูกับแม่ดีมาก แต่ตั้งแต่อีพวกนี้เข้ามา พ่อก็เปลี่ยนไปอ่ะ หนูเกลียดพ่อ
พีท
พ่อคะหนูเจ็บหน้า
เป็นยังไงล่ะ ทีนี้ก็รู้แล้วสินะ ว่าใครสำคัญกว่ากัน แม่นางซินเดอเรลล่า
ร้องไห้เหรอ <laughs> ฉันไม่ได้ก็ทำตัวเอง
ออกไปจากห้องของฉัน
กูไม่ออก พ่อมึงไม่ฟังเลยทำไมกูต้องฟัง
กูบอกว่าให้ออกไป
นี่มึงกล้าตบหน้าลูกกูเหรอ
ก็เออ
คอยดูเถอะนะ สักวันกูจะทำให้พ่อมึงเฉดหัวมึงออกจากบ้านหลังนี้ให้ได้เลย
ก็ลองดูสิกูก็ไม่อยากอยู่บ้านแบบนี้กับพวกปิงเหมือนพวกมึงเหมือนกัน
อีเพชร
ถ้าผมไม่เข้ามาหาลูกผมผมคงไม่รู้สินะ ว่าสองคนเนี้ยทำอะไรกับลูกผมไม่ว่าง
คุณกำลังเข้าใจผิดนะคะ
ผมได้ยินทุกอย่างแล้วนะแล้วจะให้ผมคิดว่าไง
ทีนี้พ่อก็รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าพวกเนี้ยมันเลวแค่ไหน
คุณฟังฉันก่อนนะ
ผมไม่ฟัง พีท พีท พ่อขอโทษนะลูกที่พ่อไม่ฟังหนูเลยอ่ะ
พ่อครับ
ใครพ่อมึง เก็บข้าวของพวกมึงสองตัวแล้วใส่หัวออกจากบ้านกูไปออกไป
ได้ยินแล้วก็ออกไปสิ
ไปเถอะแม่เขาไล่ขนาดนี้แล้ว
นี่พ่อพาใครมาเหรอคะ
อ๋อ นี่เข็มแฟนใหม่ของพ่อเองอะ แล้วจะมาเป็นแม่ใหม่ของหนูด้วยนะ
อีกแล้วเหรอคะ
พีทเชื่อใจได้ ไม่เหมือนแม่คนก่อนๆแน่นอน งั้นเดี๋ยวพ่อฝากพีทดูแลเข็มด้วยนะ เดี๋ยวพ่อต้องรีบไปทำงานก่อน
เดินทางปลอดภัยนะคะคุณ
<laughs> ขอบคุณครับ ไปนะ
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวฉันพาไปเก็บของที่ห้องนะคะ
ก็ไปเก็บเองสิ ร้อนก็ร้อนเหนื่อยจะตายอยู่ละ ไปเอาน้ำมาสิ
พ่อคะ เอาอีนี่ออกไปเดี๋ยวนี้